สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำการใช้งาน Gyro Data ในระบบกันสั่นของกล้อง SONY ZV-E10 ครับ อย่างแรกก็คือเราต้องไปปิดระบบกันสั่นก่อนครับทำไมต้องปิดระบบกันสั่น ก็เพราะว่ากล้องเขาจะสามารถบันทึก Gyro Data ได้ ก็ต่อเมื่อเราปิดระบบกันสั่นครับ กดปุ่มเมนูนะครับ แล้วเลื่อนไปที่กล้องเลข 2 นะครับ วิธีการเลื่อนแท็บด้านบนก็กดปุ่ม FN นะครับ แล้วก็เลื่อนไปทางขวานะครับ โดยใช้วงล้อตรงนี้นะครับ ไปที่หน้าที่ 3 นะครับ 3/9 แล้วก็ลงมาที่ Steady Shot นะครับ กดปุ่มกลาง แล้วใช้วงล้อนะครับ กดด้านล่างเลื่อนลงมาที่ Off แล้วก็กดปุ่มตรงกลาง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการปิดระบบกันสั่นของกล้องเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็คือการเลือกใช้ Shutter Speed นะครับ ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากต่อคุณภาพของวิดีโอนะครับ ผมจะแบ่งเป็น 2 กรณีด้วยกันครับ กรณีแรกคือเรา record วิดีโอในที่มีแสงมากๆ อย่างเช่นกลางแจ้งตอนกลางวันนะครับ เราจะใช้ Shutter Speed ตั้งแต่ 200 ขึ้นไป คือจะใช้มากกว่า 200 ก็ได้นะครับ แต่อย่าต่ำกว่า 200 ครับ ส่วนในกรณีที่ 2 ก็คือ record วิดีโอในที่มีแสงน้อย หรือว่าภายในอาคารซึ่งมีแสงจากหลอดไฟนะครับ เราจะใช้ Shutter Speed ที่ 100 คือ 100 เท่านั้นครับ เพื่อป้องกันการเกิด flicker คือการกระพริบของแสงจากหลอดไฟครับ ต่อไปก็เป็นการเลือกโหมดในการบันทึกวิดีโอนะครับ เราไม่สามารถใช้โหมด auto ได้ เพราะโหมด auto จะทำให้ shutter speed เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นโหมดแรกที่ผมจะแนะนำก็คือโหมด M หรือว่าโหมด manual นั่นเองครับ อย่างแรกก็คือเลือกให้เป็นโหมดวิดีโอก่อนนะครับ โดยการกดปุ่มด้านบนของกล้องนะครับ กดวนไปวนมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะแสดงผลว่าเป็นโหมดวิดีโอนะครับ วิธีการเลือกโหมดเป็นวิดีโอแบบ manual นะครับ ให้ไปตรงที่ปุ่ม FN ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็มุมล่างขวานะครับนี่นะครับ ถ้าใครไม่อยู่ตรงนี้ก็เลื่อนใช้วงล้อเลื่อนมานะครับ ให้อยู่ตรงล่างขวา กดปุ่มกลาง แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มีโหมด P โหมด A โหมด S แล้วก็โหมด M นะครับ Manual Exposure นะครับ แล้วก็กดปุ่มกลาง ลองเช็คดูครับ กดปุ่ม FN เห็นไหมครับ ก็จะเป็นรูปวิดีโอแล้วก็ M นะครับ ก็คือโหมดวิดีโอแบบ manual ครับสำหรับการเลือกโหมดเป็นวิดีโอ M ก็มีเท่านี้ครับ สำหรับการบันทึกวิดีโอแบบ manual นะครับ จะเหมาะกับสภาพแสงที่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มากเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับ สภาพแสงไม่เปลี่ยนเลย หรือว่าเราเดินภายใต้ร่มเงานะครับ แล้วก็ออกไปในที่แจ้งนะครับ แต่สภาพแสงจะไม่แตกต่างกันมาก ก็คงยังใช้ได้ดีนะครับ ส่วนตัวอย่างต่อไปแสงส่วนใหญ่จะเข้ามาทางด้านขวานะครับ แต่ทางด้านซ้ายแสงก็คงยังพอเข้ามาได้นะครับ แต่จุดที่ผมยืนอยู่นั้นจะเป็นจุดที่มีผนังสีเขียวบล็อกแสงทางซ้ายอยู่นะครับ ทีนี้พอรถไฟเริ่มวิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ขบวนรถไฟบล็อกแสงทางด้านขวาไว้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ พอรถไฟบล็อกหมดแล้วนะครับ ภาพวิดีโอของเราก็จะมืดเกินไปนะครับ อย่างในตัวอย่าง ก็จะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ดีครับ โหมดที่ผมจะแนะนำเป็นโหมดที่ 2 ก็คือโหมด S เพราะว่าเราจะต้องล็อกค่า Shutter Speed ไว้นะครับ ส่วนค่าอย่างอื่นจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็จะไม่มีผลกระทบต่อ Shutter Speed ของเรานะครับ สำหรับการเลือกใช้โหมด S ก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ปุ่ม FN นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ล่างขวาสุดนะครับ เลือกตอนนี้เป็นวิดีโอโหมด M นะครับ กดปุ่มกลาง แล้วก็เลื่อนไปที่โหมด S นะครับ แล้วก็กดปุ่มกลาง แค่นี้ก็เป็นการบันทึกวิดีโอในโหมด S แล้วนะครับสำหรับโหมด S จะเหมาะมากกับการ record วิดีโอทั่วไปเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่กลางแจ้งแล้วเดินเข้าไปในภายในอาคารนะครับ ภาพวิดีโอของเราก็จะไม่มืดนะครับ กล้องเขาก็จะปรับแสงให้เราโดยอัตโนมัติ โดยเขาจะเปลี่ยนแค่ค่า f ถ้าเราตั้งเป็น Auto ISO ด้วยแล้วก็จะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีเลยครับ สำหรับเทคนิคในการใช้โหมด S นะครับสำหรับผมใช้ Auto ISO ก็จะสะดวกกว่านะครับ ก็ไปที่วงแหวนนะครับทางด้านขวา กดปุ่ม ISO แล้วก็เลื่อนไปเป็น Auto นะครับ แล้วก็กดปุ่มกลาง โอเคครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการชดเชยแสงนะครับ โดยส่วนตัวของผมแล้วผมจะชดเชยแสงไปที่บวก 7 หรือบวก 3 นะครับ วิธีการชดเชยแสงนะครับ ก็ไปที่วงแหวนด้านล่างนะครับ เครื่องหมายแบบนี้แล้วก็กดลงไป ตอนนี้เป็นบวก 7 นะครับ แล้วก็เลื่อนไปอันนี้ 0 คือตาม default นะครับ ผมก็จะเลื่อนมาหมุนวงแหวนนะครับ มาทางขวาก็บวก 3 บวก 7 อันนี้แล้วแต่นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมจะใช้บวก 7 มากกว่านะครับ เพราะการ record วิดีโอเนี่ย ผมชอบ record ให้มัน over นิดๆนะครับ เพื่อจะได้คุณภาพไฟล์ที่ดี ถ้าเรา record มามืดเกินไปแล้วต้องมาดึงในโปรแกรมตัดต่อ มันจะเกิด grain หรือว่า noise เยอะนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ในการชดเชยแสงว่าจะถูกใจคุณหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกใจก็ไปใช้วิธีอื่นก็ได้ครับ ต่อไปก็คือตัวช่วยในการบันทึกวิดีโอนะครับ ก็คือการใช้ marker นั่นเองครับ marker ตัวช่วยในการบันทึกวิดีโอนะครับสำหรับการทำกันสั่นในซอฟต์แวร์นะครับ เขาจะมีการ crop ถ้าเราใช้ auto crop เขาก็จะ crop ประมาณ 90% นะครับ หรือถ้าภาพสั่นมากๆ เขาก็จะ crop มากกว่านั้นนะครับ ดังนั้นเพื่อให้วัตถุหรือบุคคลที่เราต้องการจะ record อยู่ในเฟรมตลอดเวลาไม่มีอะไรหลุดออกไปนอกเฟรมนะครับ เราจะใช้ marker เป็นตัวช่วยนะครับ ไปที่ปุ่มเมนูนะครับ กดเข้าไป แล้วไปที่สัญลักษณ์รูปกล้องเบอร์ 2 นะครับ แล้วตอนนี้อยู่หน้า 1 ไปหน้า 4 นะครับ โอเค ทีนี้เราจะเห็น Marker Display นะครับ ตอนนี้เขา off อยู่นะครับ กดปุ่มกลางเข้าไป เลื่อนเป็น on นะครับ ต่อไปให้ลงมาข้างล่างเป็น Marker Setting นะครับ กดปุ่มกลางเข้าไปนะครับ แล้วก็ลงมาที่ Safety Zone นะครับ กดเข้าไป เขาจะมีให้เราเลือก 80 กับ 90% ก็คือเขาจะมี Safe Zone ให้เราแสดงการ crop 80% หรือว่า crop 90% นะครับสำหรับโดยส่วนตัวแล้วผมชอบเผื่อไว้ก่อนนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบ ผมชอบเผื่อไว้ 80% นะครับ โอเค ผมเลือกที่ 80% ครับ กดปุ่มกลาง โอเค ทีนี้กลับไปดูที่หน้าจอเราครับ จะเห็นว่าจะมี Safe Zone แสดงขึ้นมา ทีนี้ผมตั้งไว้ที่ Safe Zone 80% ก็หมายถึงว่าเวลาผม record วิดีโอนะครับ ผมจะทำให้วัตถุหรือคนหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เราต้องการบันทึกวิดีโอ อยู่ในกรอบนี้เสมอ เพื่อเป็นการปลอดภัยว่าหลังจากที่เราเอาไฟล์ของเราไปทำกันสั่นในซอฟต์แวร์แล้ว ภาพของเราจะไม่หลุดออกนอกเฟรมแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าจะ crop ถึง 80% ก็ตาม ก็เป็นประโยชน์นะครับ แต่สำหรับถ้าใครคิดว่ามันเกะกะบังตานะครับ ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับสำหรับการ setting ปรับตั้งค่ากล้องก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเอา footage ไปทำกันสั่นในคอมพิวเตอร์ครับ อย่างแรกก็ต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรม Catalyst Browse มาติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก่อนครับ มาที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Catalyst Browse นะครับ ก็เลือกตรงนี้นะครับ โอเคเข้ามาถึงหน้าเว็บของ Catalyst Browse แล้วนะครับ ก็คลิกตรงดาวน์โหลดครับ แล้วก็ของผมเป็น Windows นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการดาวน์โหลดนะครับ ต่อจากนั้นก็ติดตั้งโปรแกรม Catalyst Browse ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้มันโหลดไฟล์ขึ้นมาก่อน โอเคครับสำหรับผู้ที่เปิดใช้งานเป็นครั้งแรกนะครับ จะไม่มี thumbnail ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราต้องไปเลือก location ที่เราเก็บ footage ของเราไว้ว่าอยู่ Disk Drive ไหน หรือว่าอยู่ในโฟลเดอร์อะไรนะครับ ก็มาที่ทางด้านซ้ายนี่นะครับที่ Device แล้วก็เลือก Hard Disk แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่มี footage ของเราอยู่นะครับ ทีนี้ให้มาดูที่ thumbnail ตรงกลางนะครับ ถ้า footage ไหนมี Gyro Data อยู่ ก็จะมีเครื่องหมายฟิล์มสั่นอยู่ด้านบนขวาของ thumbnail นะครับแบบนี้โอเคนะครับ ถ้า footage ไหนไม่มี Gyro Data อยู่ ก็จะไม่มีเครื่องหมายรูปฟิล์มสั่นอยู่ข้างบนมุมขวานะครับ โอเค ทีนี้ผมลองคลิกเข้าไปดูสักหนึ่ง footage นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ จะสังเกตด้านขวาว่าจะมี Preview Footage ของเราขึ้นมานะครับ สามารถ Playback ได้ตรงนี้ แล้วด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดของ footage เราทั้งหมด ซึ่งจะมีประโยชน์มาก ๆ เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเราจะไม่ทำกันสั่นก็ตามนะครับ โอเค พอมาดูด้านขวานะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างครับ จะเห็นได้ว่า Shutter Speed นะครับ ตอนนี้เป็นซีนตอนกลางคืนเห็นไหมครับ ผมใช้1/100 ครับ โอเคนะครับ แล้วก็ Capture Gamma นะครับ เป็น HLG หรือว่า Hybrid Log Gamma นะครับ BT 2001 ผมก็รู้รายละเอียดทั้งหมดของ footage ที่ผม record มารวมทั้งวันที่อะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมดนะครับ อันนี้แหละครับก็คือประโยชน์ในการดูข้อมูลตรงนี้ครับ แต่ถ้าผมมาเลือก footage ตอนกลางวันเอาเลือกอันนี้แล้วกันครับ ลงมาด้านล่าง ก็เป็น HLG เหมือนเดิมนะครับ Color Profile แต่ Shutter Speed ของผมเห็นไหมครับ เวลาตอนกลางวันที่ผมบอกว่าให้เลือกตั้งแต่1/200 หรือว่ามากกว่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดของ Footage ของเรา ทีนี้เวลาเราจะทำกันสั่นนะครับ ให้มาดูตรงด้านล่างนะครับ จะเขียนว่า Stabilize นะครับ แค่คลิกตรงนี้ก็จะเป็นการเริ่มทำกันสั่นครับ โอเค ส่วนถ้า footage ที่ไม่มี Gyro Data นะครับ คลิกเข้าไป เห็นไหมครับ ไม่มี Stabilize ก็หมายความว่าเราไม่สามารถทำกันสั่นจาก footage นี้ได้ ผมกลับมาที่ footage เดิมครับ โอเค คลิกที่ Stabilize ครับ โอเคนะครับ ก็จะมีหน้าจออยู่ 2 ข้างคือด้านซ้ายด้านขวา ด้านซ้ายคือ Original Footage นะครับ ก็คือยังไม่มีการทำกันสั่น ส่วนด้านขวาก็คือด้านที่เราจะทำกันสั่นนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำกันสั่น แล้วตรงนี้ก็คือการ Playback เปรียบเทียบซ้ายขวานะครับ เวลาเราจะทำกันสั่นนะครับ ให้มาที่ตรง Analyze ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป โอเค ก็จะทำกันสั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาดูที่กราฟ กราฟนี่ก็คือการขยับกล้องของเรานะครับ ก็จะมีจุดนี้จุดเดียวที่เลยขีดเส้นตรงนี้ไปนิดนึงนะครับ คือตอนนี้ผมใช้โหมด auto อยู่นะครับ ตรงนี้เขาจะเฉลี่ยให้ว่าคุณควรจะ crop สักเท่าไหร่ดีนะครับ แต่เขาเห็นว่าเกินไปนิดนึงพอนะครับ เมื่อ balance กับการสั่นของกล้องทุกช่วง แต่ถ้าเวลาเรา playback แล้ว เราคิดว่าภาพมันยังสั่นเกินไป เราสามารถไปเลือกที่ manual นะครับ แล้วก็เพิ่มการ crop ขึ้นไปได้ แต่สำหรับท่านใดที่คิดว่าอุ๊ย มัน crop เยอะเกินไปนะครับ เห็นไหมครับ ทางด้านนี้สังเกตง่ายๆนะครับ crop เข้าไปประมาณนี้ แต่ถ้าใครคิดว่ามันก็สั่นไม่มาก อยากจะให้มัน crop น้อยกว่านี้ก็ไปปรับค่า cropping amount นี้นะให้น้อยลงนะครับ โอเค ผมขอเลือก auto แล้วกัน ทำไมผมถึงชอบใช้ auto ก็เพราะว่าเขา balance ระหว่างสั่นมากสั่นน้อยในแต่ละช่วงได้ดีครับ โอเค ผมจะ playback ดูนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบระหว่างจอด้านซ้ายและด้านขวาครับ โอเค playback โอเค ดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าด้านขวาจะนิ่งกว่าเยอะเลยทีเดียว แต่ footage นี้จริงๆแล้วมันไม่สั่นเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะมองเห็นความแตกต่างได้ไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็ชัดเจนพอสมควรครับ ทีนี้ถ้าเราไม่อยากจะทำการกันสั่นเต็ม footage ของเรานะครับ เราสามารถเลือกเฉพาะช่วงได้ก็คือมาเอาเมาส์มาที่ mark จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เลื่อนไปว่าเราจะเอาตรงไหน เลื่อนไป แต่ตรงนี้ผมแนะนำนะครับ ให้เราเลือกแบบนี้ก่อนแล้วค่อยไป analyze นะครับ เพราะว่าเขาจะทำการกันสั่นในช่วงที่แคบๆ แล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ต่างกันนะครับสำหรับตัวผมแล้วผมขอเลือกเต็ม footage นะครับ โอเค ทีนี้ถึงขั้นตอนการ Export ออกไปนะครับ ก็มาที่เครื่องหมายตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ อย่างแรกก็คือหา location ที่เราจะเก็บไฟล์ก่อนนะครับ ก็ไปที่ Browse คลิกเข้าไป ตัวอย่างนี้ผมเลือกไว้แล้วนะครับ ไว้ที่ไดรฟ์ Samsung ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเคครับสำหรับท่านใดที่เก็บไฟล์ไว้ที่เดียวกับ Original Footage นะครับ ก็ให้มาติ๊กตรงนี้นะครับ Rename File Rename File เพื่ออะไร เพื่อเปลี่ยนชื่อไฟล์ให้ไม่ซ้ำกับชื่อไฟล์เดิมของเรานะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเขาจะเป็นการ Overwrite หรือลบทับไปเลย ก็มาที่ prefix ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์อะไรไปก็ได้ ตามที่เราชอบไฟล์ใหม่ของเราก็จะชื่อไม่เหมือนกับไฟล์เก่าแล้วนะครับ ในสถานการณ์ที่เราเก็บไฟล์ไว้ในที่เดียวกันนะครับ ส่วนของผมผมเก็บไว้ในที่ต่างกันผมขอไม่ใช้นะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกออก ต่อจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ มาที่ Render Preset ตาม Default ของเขาแล้วนะครับ คลิกเข้าไปดู เขาจะเลือกให้เราแค่ 60 เมกะบิต per sec เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งผมอยากได้ 100 เมกะบิตนะครับ ผมก็เลือกติ๊กที่ตัวนี้ครับ ส่วนอีกตัวที่เราต้องไปปรับใหม่นะครับ ก็คือ Encode Mode นะครับ คลิกเข้าไปดูครับ Default เขาจะเลือกให้เป็น Encoding Speed นะครับ ส่วนผมเลือกเป็น Optimize Image Quality ผมต้องการ Quality สูงสุดครับ ผมก็คลิกเข้าไป เมื่อเราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมาดูที่ชื่อ Footage ของเรานะครับ เป็น C4610 ก็จำเอาไว้นะครับ แล้วก็คลิกที่ Export เขาจะขึ้นหน้าต่างนี้มา เราต้องไปดูซิว่า C4610 นี่เขาจะ Export ให้เราถูกต้องไหม ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ โอเค เห็นไหมครับ C4610 แล้วก็มีติ๊กเครื่องหมายถูกเอาไว้ด้วยนะครับ ต้องให้มีติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ถึงจะ Export ออกไปได้ เพราะบางครั้งผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น มันไม่ติ๊กให้นะครับ ผมต้องมาติ๊กเอง แล้วก็เมื่อโอเคเช็คว่ามันติ๊กให้แล้ว ผมก็มาติ๊กที่โอเค ทีนี้ผมได้ Export ไฟล์นี้ออกไปแล้วนะครับ ก็คือเห็นไหมครับ มันชื่อซ้ำกัน ผมก็ต้อง replace นะครับ แต่ในสถานการณ์ที่ชื่อไม่ซ้ำกัน ก็จะมีปุ่มโอเคให้เราคลิกนะครับ โอเค ตอนนี้ผมคลิกที่ replace ไปนะครับ ก็จะเริ่มทำการ export คลิกครับ มาดูที่ด้านบนนะครับ ตอนนี้ 4% นี่ก็คือสถานะในการ Export ของเรานะครับ ความเร็วในการ Export ขึ้นอยู่กับความสามารถหรือความแรงของ CPU เป็นหลักนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ CPU วิ่ง 100% เลยทีเดียว ส่วน GPU หรือว่าการ์ดจอก็ประมาณ 30% เท่านั้นเอง ดังนั้นความเร็วจะขึ้นอยู่กับ CPU เป็นหลักครับ โอเค สำหรับตอนนี้ผมขอเร่ง speed ให้เร็วขึ้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็แล้วกันครับ โอเคครับ Export เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ แล้วก็แถบสีเขียวก็จะเต็ม ต่อจากนั้นก็มาที่ Collect Clip นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ปิดไปครับ แล้วก็คลิกโอเค ต่อจากนั้นถ้าเราจะทำใน footage ต่อไปก็ไปเลือก footage ตามที่เราต้องการนะครับ โปรแกรมนี้จะทำกันสั่นได้ทีละ1 footage นะครับ แล้วก็ Export ออกไปได้ทีละ1 footage เท่านั้น แล้วไม่สามารถ Export แบบที่เป็น 10 บิตได้ แม้ว่าไฟล์เดิมของเราจะเป็น 10 บิตก็ตาม เขา limit อยู่ที่ 8 บิตเท่านั้นครับ ส่วนเรื่องต่อไปนะครับ เขาไม่ได้ทำกันสั่นให้เราอย่างเดียวนะครับ เขาจะปรับระดับน้ำให้เราด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเรา record มาเอียงมากๆ แล้วเขาจะปรับให้มาตรงแบบนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าเราถือกล้องขยับนิดๆหน่อยๆ คือไม่เอียงมาก เขาก็จะปรับแก้ระดับน้ำให้เราด้วย และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ เขาจะแก้ rolling shutter ให้เราด้วยครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า rolling shutter เนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรกับกันสั่น ตามที่เราดูจากรีวิวของหลายๆท่านนะครับ เขาจะ pan ซ้าย pan ขวาเร็วๆ ให้ดูว่าภาพมันล้มไหม อันนั้นก็คือ rolling shutter นั่นเอง แต่เวลาเรา record วิดีโอนะครับ เวลาเราวิ่งหรือเราเดินอะไรทำนองนี้ กล้องเขาก็จะขยับเขยื้อน แต่ไม่ใช่แบบเป็น pan ยาวๆนะครับ คือ pan ซ้ายไปขวายาวๆ ขวาไปซ้ายยาวๆ เขาจะมีการขยับแบบนิดเดียว แต่ว่ามันเหมือนกระตุกนะครับ ปุ๊บอย่างนี้นะครับ อันนี้แหละครับ มันก็คือการ pan เล็กๆ น้อยๆ นั่นเอง แต่มันเป็นการ pan ที่เร็วมาก ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะเกิด rolling shutter ได้สำหรับวิธีการทำกันสั่นในโปรแกรม Catalyst Browse อันนี้ผมอธิบายในมุมกว้างๆนะครับ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเล็กน้อยอะไรทำนองนี้ คุณต้องไปลองเล่นกันเอาเองนะครับสำหรับการทำกันสั่นในโปรแกรม Catalyst Browse ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปทบทวนกันอีกครั้งนะครับ สิ่งสำคัญในการใช้ Gyro Data ก็คือ 1. ต้องไปปิดระบบกันสั่นของกล้องก่อนนะครับสำหรับข้อมูลที่ผมได้มา บางท่านบอกว่าไม่ต้องปิดระบบกันสั่นก็ได้ แต่สำหรับกล้อง SONY ZV-E10 ของผม ผมทดสอบมาแล้วว่า ถ้าผมไม่ปิดระบบกันสั่น กล้องจะไม่บันทึก Gyro Data ลงในไฟล์วิดีโอครับ แต่ในบางครั้งผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถึงแม้ว่าจะปิดระบบกันสั่นไปแล้ว แต่กล้องก็ยังไม่บันทึก Gyro Data นะครับ เป็นบางครั้ง เท่าที่ผมใช้งานมา มันจะเกิดขึ้นตอนที่ผมใช้เลนส์ที่มีระบบกันสั่นนะครับ มันจะมีบางไฟล์ที่ไม่บันทึก Gyro Data ส่วนถ้าผมใช้เลนส์ที่ไม่มีระบบกันสั่นก็จะไม่เกิดปัญหานี้ขึ้นครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นเฉพาะกล้องของผมตัวเดียวหรือเปล่าครับ อย่างที่ 2 ก็คือการล็อกค่า speed shutter อันนี้ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยครับ คือเราต้องล็อกค่า speed shutter ให้มีค่ามากกว่ากฎ shutter angle 180 องศา ถ้าเป็นในที่แสงน้อยหรือว่าในที่ที่มีแสงจากหลอดไฟ ให้ล็อกค่า speed shutter ไว้ 1/100 เพื่อเป็นการป้องกัน flicker ก็คือการกระพริบของแสงจากหลอดไฟครับ ส่วนถ้าเป็นในที่ที่มีแสงมากอย่างเช่นกลางแจ้ง เราต้องล็อกค่า speed shutter ไว้ 1/200 หรือว่ามากกว่า 200 เพื่อไม่ให้มี motion blur มากจนเกินไปครับ ซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพไฟล์ของวิดีโอของเราครับ 3. เลือกโหมด S หรือโหมด M ในการบันทึกวิดีโอ ก็มีอยู่ 2 โหมดด้วยกันที่เราจะสามารถบันทึกวิดีโอได้ เพราะว่าเราจะต้องควบคุม shutter speed ไม่ให้ต่ำเกินค่าที่เรากำหนดครับสำหรับโหมด M เหมาะในสถานการณ์ที่แสงจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก ส่วนโหมด S เป็นโหมดที่ผมใช้งานบ่อยที่สุดนะครับ เพราะจะใช้งานได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าเราจะเดินเข้าอาคารแล้วออกไปที่แจ้งอะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ดีเลยทีเดียว แล้วผมก็จะใช้งานร่วมกับ Auto ISO และชดเชยแสงเป็นบวก 3 หรือบวก 7 อันนี้แล้วแต่สภาพแสงครับ สำหรับ marker นะครับ อันนี้จะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ชอบ เพราะว่ามันไปเกะกะบดบังสายตาบนหน้าจอนะครับ แต่ถ้าเรามีตัวช่วยตัวนี้นะครับ จะรับประกันได้เลยว่าวัตถุหรือบุคคลที่เราต้องการจะให้อยู่ในเฟรม ก็จะอยู่ในเฟรมภาพของเราอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าเราจะนำเข้าโปรแกรม Catalyst Browse ไปแล้ว แล้วเขา crop ลงมา ก็จะได้ภาพที่เราต้องการอยู่ในเฟรมครับ ก็สรุปได้เลยว่าการที่เราจะใช้ Gyro Data ทำกันสั่นให้ได้ไฟล์ที่มีคุณภาพที่ดี สิ่งสำคัญที่สุดคือการปรับเซตตั้งค่ากล้องครับ ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ